สวัสดียามเช้าครับ ดินดีเพราะมีถ่าน ครับ ดินดีเพราะมีถ่าน ดินดีเพราะมีถ่าน ครับ เช้าวันนี้มาติดตามผลการลงมันญี่ปุ่น เมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือเพิ่งเอาลงปลูก เมื่อวานนี้เพียงชั่วข้ามคืนนะครับ จากเอาลงไว้เมื่อวานนี้ ตั้งตรงเลยนะครับ เพียงชั่วข้ามคืน มันที่นำมาลง ใช้เวลาแค่ข้ามคืนครับ ก็ตั้งตรงตลอดทั้งแปลงครับ พิสูจน์ได้เห็นว่าถ่านช่วยกระตุ้นให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วโดยการไม่ใส่ตัวเร่งใดๆนะครับ ทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ที่เป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาให้เป็นอาหารของพืชทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ทั้งหมดที่นะฮะในแปลงนี้ไม่ได้ใส่เลยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกใดๆทั้งสิ้น นี่เป็นใช้ดินหน้าดินเดิมๆหน้าดินเดิมๆที่ไม่เคยใช้สารเคมีมาร่วม 20 ปี ปรับทำคันขึ้นมาตามกรรมวิธีของเกษตรกรผู้ชำนาญคุณจำนงพันธ์สะอาด ก็คือถากเอาหน้าดินออก ถากเอาหน้าดินออก หรือถากเอาหญ้าออก แล้วก็เอามากองรวมกันไว้ที่กลางแปลง เสร็จแล้วก็เอาดินขึ้นมากลบโดยมีทรายมีถ่านนะครับ มีถ่าน ถ่าน ปูตลอดทั้งแปลงและดินฝังกบถ่านไว้ เมื่อใช้ดินฝังกบถ่านไว้แล้วราดด้วยน้ำส้มควันไม้เจือจางสัก200 เท่า น้ำส้มควันไม้ดีๆนะครับน้ำส้มควันไม้ที่เก็บได้มาตรฐาน เจือจางประมาณสักเกือบ300 เท่ามา ราด ฉ่ำดีแล้วก็ นำเอา มัน ญี่ปุ่นลง แล้วก็มีถ่านโรยทับอีกครั้งหนึ่งตามภาพนี้นะครับ ปล่อย ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยครับพอดี ฤดูนี้เป็นฤดูฝนจึงไม่กังวลเรื่องน้ำ ทิ้งไว้หนึ่งคืนตื่นเช้ามาสภาพเป็นอย่างนี้แหละครับ เพียงหนึ่งคืนผ่านไป มัน ฝรั่ง ที่อาจารย์อนุสรณ์ส่งมาให้จังหวัดเลย นะครับ ก็สดชื่นตั้งกอตั้งต้นได้อย่างน่าชื่นใจ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ลงมัน พื้นบ้านไทย มันไข่ ก็อย่างเงี้ยอ่อนๆพรุ่งนี้เช้าก็จะตั้งลำตรงอีกเหมือนกัน